ในอนาคตนะครับ ถ้าเรามองจากนอกโลกเข้ามา นอกจากเราจะเห็นดาวเทียมที่ลอยอยู่บนท้องฟ้ามากมายมหาศาลแล้ว เรายังจะได้เห็นฟาร์มสุริยะครับ เป็นฟาร์มโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่ที่ลอยอยู่เต็มท้องฟ้าไปหมดด้วย ผมชอบคำนี้มากเลย ฟาร์มสุริยะ มันคือแผงโซลาร์เซลล์ที่ไม่ได้ตั้งอยู่บนพื้นดินนะครับ แต่ลอยอยู่บนชั้นบรรยากาศนอกโลกเลย ลอยอยู่บนอวกาศเลยนะครับ แล้วก็รับแสงรับพลังงานจากแสงอาทิตย์แบบเต็มๆ แล้วส่งพลังงานนั้นน่ะกลับลงมายังภาคพื้นดินบนโลก นี่คือโครงการที่ประเทศญี่ปุ่นกำลังจะทำโครงการนี้ครับ เป็นโครงการรับส่งไฟฟ้าจากอวกาศ โอ้โห ญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำโครงการนี้มานานแล้วนะครับ ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบห้า ญี่ปุ่นประสบความสำเร็จในการส่งพลังงานไฟฟ้าขนาด หนึ่งจุดแปด กิโลวัตต์ แบบไร้สาย ส่งเป็นระยะทางได้ไกลจากตัวรับ ห้าสิบห้า เมตร นั่นคือก้าวแรกนะครับของการรับส่งพลังงานแสงอาทิตย์จากอวกาศลงมายังพื้นโลก แล้วเขาก็พัฒนาโครงการนั้นต่อเป็นเวลาหลายปี จนกระทั่งล่าสุดนะครับสำนักข่าวนิเคอิได้รายงานว่าประเทศญี่ปุ่นร่วมกับหน่วยงาน เจ เอ เอ็กซ์ เอ นะครับ หน่วยงานบริหารด้านอวกาศของประเทศนะครับ เตรียมพัฒนา ระบบที่เรียกว่า Space Solar Power System หรือ เอส เอส พี เอส เป็นโครงการรับส่งพลังงานแสงอาทิตย์จากอวกาศ ซึ่งจะเร่งให้เสร็จทันภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ โครงการนี้ นำโดยศาสตราจารย์ประจำมหาวิทยาลัยโตเกียว คุณนาโอกิชิโนฮาระนะครับ ซึ่งเคยวิจัยทางด้านนี้มาตั้งแต่ปี สองพันเก้า แล้ว จริงๆ แนวคิดการใช้แผงโซลาร์เซลล์อยู่นอกโลก แล้วหาทางที่จะส่งกำลังไฟที่ผลิตได้ ส่งแบบไร้สายลงมายังพื้นโลกเนี่ย มีมาตั้งแต่ ห้าสิบห้า ปีที่แล้ว คือปีที่ผมเกิดเลย หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด แต่ยังทำไม่สำเร็จ และญี่ปุ่นน่าจะเป็นชาติแรกที่จะทำได้สำเร็จในอีก สอง ปีข้างหน้านี้นะครับ โครงการนี้ทำงานยังไง เขาบอกว่ามันจะเป็นดาวเทียมที่มีการติดแผงโซล่าขนาดใหญ่ ลอยอยู่เหนือชั้นบรรยากาศของโลกนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยดาวเทียมที่เราขึ้นไปปล่อยเนี่ยมันจะมีความสูงจากชั้นบรรยากาศจากพื้นโลกเนี่ยขึ้นไปอยู่ประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตร ถึง หกร้อย กิโลเมตร เขาก็จะลอยกันอยู่อย่างนี้เป็นชั้น layer แล้วแต่ใครอยู่สูงอยู่ต่ำ แต่เป็นดาวเทียมที่มีแผงโซล่าขนาดใหญ่มากๆ เพื่อที่ให้มันรับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ยิ่งขึ้นไปสูงจากพื้นโลกขนาดนั้นเนี่ยยิ่งรับพลังงานแสงอาทิตย์ได้เยอะกว่าเดิมมากนะครับ เพราะว่ามันแทบจะหลุดออกไปจากชั้นบรรยากาศของโลกอยู่แล้วนะครับ จริงๆชั้นบรรยากาศของโลกเนี่ยสูงขึ้นไปเป็นพันกิโลเมตรนะฮะ อันนี้ขึ้นไป สี่ร้อย ก็คือถือว่าขึ้นไปครึ่งทางแล้วกันนะครับ แล้วก็รับพลังงานแสงอาทิตย์ แต่การจะส่ง พลังงานแสงอาทิตย์ที่แปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าแล้วเนี่ยจะส่งแบบไร้สายกลับมายังโลกเนี่ยทำยังไง โอ้โห หลายคนอาจจะคิดว่าเราทำขดลวดเทสลาขนาดใหญ่เหมือนเป็นที่ชาร์จไร้สาย Wireless Charging แล้วส่งส่งพลังงานอิเล็กตรอนไฟฟ้าลงมายังโลกไม่ไหว <laughs> ไม่ไหว รัศมีมันน่าจะรุนแรงมากๆนะครับ สิ่งที่ได้ก็คือสิ่งที่ทางญี่ปุ่นเขาทำนะฮะเขาคิดเป็นทฤษฎีขึ้นมา ก็คือเขาจะแปลงสัญญาณไฟฟ้าที่ได้นะครับ เป็นคลื่นความถี่ในระดับไมโครเวฟก่อน ไมโครเวฟนี่ไม่รู้เหมือนกับเครื่องไมโครเวฟที่เราอุ่นอาหารหรือเปล่านะครับ แต่ไมโครเวฟเนี่ยเป็นคลื่นความถี่ชนิดหนึ่งที่มีความถี่ตั้งแต่ สามร้อย เมกะเฮิรตซ์ไปจนถึง สามร้อย กิกะเฮิรตซ์ นะฮะ มันมีความถี่สูงและมีความถี่ต่ำ ซึ่งถ้าเขาจะใช้ผมว่าเขาน่าจะใช้ความถี่ระดับสูงๆ ระดับแบบ สองถึงสามร้อย กิกะเฮิรตซ์เลย ความถี่สูงๆเหล่านี้เนี่ยมันจะสามารถแทรกลงมาได้ เพราะว่าในอนาคตนะครับ ระบบ หกจี ที่เราใช้ก็จะเป็นระบบที่ยิงสัญญาณอินเทอร์เน็ตผ่านทางดาวเทียมลงมาด้วยเช่นกัน ก็ใช้คลื่นในระดับไมโครเวฟนี้เช่นกันนะในอนาคตเนี่ยนะฮะตอนนี้ยังทำไม่ได้ นะ หกจี ก็ยิงมาจากนั้นใช้ไมโครเวฟเหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันครับ ยิงแปลงสัญญาณไฟฟ้าเป็นไมโครเวฟ ยิงลงมาภาคพื้นดิน ภาคพื้นดินรับสัญญาณคลื่นความถี่ไมโครเวฟ เสร็จแล้วแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าอีกทีหนึ่ง ปัญหาของโครงการนี้ที่จะทำให้โครงการนี้ไม่สำเร็จในปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือเรื่องของต้นทุนในการทำ การทำแผงโซล่าที่จะมีขนาดใหญ่ระดับผลิตไฟฟ้าได้ หนึ่ง กิกะวัตต์เนี่ย โอ้โห มันต้องใช้เงินทุนสูงถึง เจ็ดพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ เงินทุนมหาศาลมากๆครับ งานนี้จึงเป็นภารกิจอันยิ่งใหญ่มากๆเลย ที่ ประเทศญี่ปุ่นจะต้องทำให้ได้นะครับ ผมว่าอันนี้มันจะเปลี่ยนโลกเลยนะครับ ถ้าเราสามารถสร้างพลังงานได้ เพราะทุกวันนี้เราเราสร้างพลังงานไฟฟ้าเนี่ยโดยใช้พลังงานความร้อนอ่าอย่างเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์อย่างเงี้ยก็เอาความร้อนจากนิวเคลียร์ฟิชชันมาต้มน้ำหมุน turbine คือสุดท้ายอ่ะเราได้พลังงานไฟฟ้ามาเนี่ย จากแผงโซล่าเนี่ย ตั้งอยู่บนพื้นโลกเนี่ยมันได้พลังงานน้อยมาก เทียบเท่ากับการที่จะไปหาพลังงานความร้อนแล้วมาต้มแล้วมาหมุน turbine เนี่ย อันนั้นน่ะสร้างพลังงานได้สูงกว่ามาก แต่ถ้าเราสามารถดึงจากอวกาศได้มันอาจจะมีประสิทธิภาพต่อหน่วยเยอะกว่าบนพื้นโลก ยิงลงมาแล้วเนี่ยโอ้โหเหมือนได้พลังงานจากอวกาศ จริงๆถ้าโผล่ไปในอวกาศเลยนะแล้วหาทางแปลงไฮโดรเจน ซึ่งในอวกาศเนี่ยทุกอณูเลยมีไฮโดรเจนเต็มไปหมดเลยนะครับ ถ้าแปลงไฮโดรเจนเป็นพลังงานไฟฟ้าแล้วส่งกลับมายังโลกได้นี่สุดยอดนะขึ้นไปทำนิวเคลียร์ฟิวชั่นบนนู้นก็ได้โอ้โหไม่ใช่นิวเคลียร์ฟิวชั่นนี่มันดวงอาทิตย์ละ <laughs> ระเบิดใกล้ๆโลกเดี๋ยวโลกจะร้อนกว่าเดิม <laughs> อ่ะรอดูครับเรื่องแบบนี้สนุกมากๆเลยนะครับแต่ผมเนี่ยความรู้น้อยเพราะฉะนั้นพูดผิดพูดถูกยังไงสอนผมด้วยอยู่ข้างล่างช่วยอธิบายเพิ่มด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านครับ
ล้ำหน้าโชว์